เนี่ยรัดแล้วครับ โอ้โหไข่เยอะนะครับดูดิครับ สวัสดีกันด้วยวันนี้มาพบกับรายการ GuyTube Channel เด็กแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ดูปลากัดนะครับ มันกำลังรัดกันอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เป็น Half Moon นะครับ ผสมกับ copper นะครับตัวเมียนี่ไข่แล้วนะครับนี่ครับ ดูดิครับ นี่ที่ใต้ใบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยมันกำลังรัดกันอยู่ครับ นี่ครับแล้วก็ผมก็จะพามาดู คู่อีกคู่นึงครับเป็นสีเหลืองนะครับกับ Super Red นะครับ นี่ คู่นี้มันก็ไข่แล้วนะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ เนี่ย ตัวผู้นะครับ Super Red อันนี้ตัวเมียสีเหลืองนะครับออกมาถ้าเป็นสีส้มนะครับ นี่ เดี๋ยวปิดให้มันรัดก่อนดูคู่นี้ก่อนนะครับ นี่ เนี่ยรัดแล้วครับ โอ้โหไข่เยอะนะครับดูดิครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูไข่แล้วโคตรเยอะเลยครับ ว้าว เดี๋ยวตอนโตเราก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วคู่นี้ล่ะ นี่ครับ Super Red นะครับ นี่ อุปกรณ์ที่จะเพาะนะครับนั่นก็คือ ถังนะครับถังหรือว่ากระมังก็ได้ครับนี่ครับกระมังอันนี้ก็กระมังนะครับ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะครับแล้วก็ปลามันก็เลยรัดนะครับ นี่ อันนี้ผมก็เอา กล่องโฟมนะครับไม่ใช่กล่องโฟมนะครับ เป็นลังครับมาปิดไว้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ในอ่างนี้ก็เป็น ลูกสีทองนะครับ ผมย้ายมาอยู่หลังบ้านนะครับนี่ครับ นะครับเห็นไหมครับว่าอยู่ครับ ตัวก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ ว่าอยู่นะครับ แต่ตอนที่มันรัดเสร็จเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวเมียออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อีกสองคู่เลยที่ผม ได้จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่รัดนะครับว่ามีลูกยังนะครับ ไปดูกันเลย ตอนที่ผมเอามาใส่ไว้นะครับ ดูก่อนนะครับว่ามีลูกดังครับ เนี่ยมีแล้วครับเห็นไหมครับตัวเล็กๆว่ายๆอยู่ครับ นี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ว่ายอยู่ครับ นี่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  นะครับลูกปลากัดทองนะครับ เนี่ยพ่อพันธุ์นี่ผมเอาแม่พันธุ์ออกแล้วนะครับ นี่